ตรงปกตรงสี ดูในเพจโปรรถบ้านนะคะสวยเนี้ยบได้นะคะสำหรับรถมือสอง
รถบ้าน โอเค สวัสดีครับพี่เบญจภาครับพี่ดูคันนี้มาจากช่องทางไหนครับผม
ดูในเพจโปรรถบ้านนะคะ
รถบ้านครับแล้วคันนี้พี่ก็ซื้อสดเลยแล้วผมอยากถามว่าครั้งแรกที่มาดูรถอะรู้สึกยังไงบ้างรถตรงปกไหม
ก็คือดูแล้วเอ่อตรงปกตรงสี อยากได้สีนี้อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยราคาที่เราซื้อสดเนี่ย เราพอที่จะรับได้ เราก็เลยโอเค แล้วสภาพรถก็สวยเนี้ยบได้นะคะสำหรับรถมือสอง
โอเค โอเคถือว่าคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมทั้งคันจริงๆนะครับมาดูรถปุ๊บถูกใจเอาเลย
ใช่ถูกใจแล้วก็
แล้วเรื่องของการบริการเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าบริการดีมากนะคะ น้องแมกนัมนี่บริการดีมากทำขัดสีขัดอะไรให้พี่เรียบร้อยพ่นยาฆ่าเชื้อภายในอะไรให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง ก็โอเคค่ะ
โอเคเนาะ
สำหรับที่ซื้อรถมือสองมาได้ในราคานี้และสภาพนี้นะคะ
ถูกใจนะครับ โอเคก็ถูกใจเนาะโอเคก็ใครอยากจะเป็นเหมือนพี่เบญจภานะครับก็ติดตามทางช่องทางเพจโปรรถบ้านด้วยครับเราจะลง
ค่ะ
รถทุกคันไว้นะทั้งทางเพจ Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยเราจะลง ช่องติดต่อไว้ให้นะครับก็ ฝากนะครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวทางโปรรถบ้านจะให้ เซลล์หรือว่าทางแอดมินส่งข้อมูลกลับไปให้นะครับก็วันนี้นะครับขอขอบคุณพี่เบญจภามากนะครับสำหรับขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆมากนะพี่ขอให้แบบว่าได้รถคันนี้ไปใช้แล้วแบบเฮงๆปังๆตามที่แบบต้องการเลย
ยินดีครับ สมพรปากคร
นะครับพี่พี่เบญจัภาน่ารักมากครับบอกเลยว่าคุยกับผมนางจริงเราบริการให้เต็มที่แน่นอน
บขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับขอบคุณมากนะครับพี่เบญจภาขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ